สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจบรรจยนาวีนะครับ มันร้อนจริงอ่ะทรายกลายเป็นแผ่นเลยอ่ะ
อ่า
หนูยังเป็นเด็กกลัวความสูงอยู่ หัวใจผมตุบ แต่หนูคิดว่าหนูน่าจะไหว
อีกนิดเดียวเองนะ ไป และตอนนี้เราอยู่ที่
หาดแหลมสาลา
เย
เย้
้
เหนื่อย
เหนื่อยไหมครับ
คลิปนี้เหนื่อยมาก คลิปนี้เหนื่อย
อ่ะหลังจากที่ ไปเป็นผู้ประสบภัยกับการพิชิตจุดชมวิวที่ยอดเขาแดงมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วร้องไห้
มีร้องไห้ไหม ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลงเรือ ล่องเรือเขาแดงกัน โดยที่เขาว่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับ จะไปดูกันว่าจะสามารถฮีลใจเด็กชายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
กุ้ยหลินด้วย
ที่ท่องเที่ยวประเทศจีนไง มันสวยงามมาก
เหรอ
อืม
ไม่ใช่ว่าเรือคว่ำไป คุยกับปลานะ
เลอะเทอะ เดี๋ยวเรากำลังเดินไปที่ ท่าเรือเพื่อจะติดต่อ
ทำไมเรามาเขามาคนเดียว
ล่องเรือคลองเขาแดงนะครับ อ๋อ ตั้งใจจะมาเป็นรอบสุดท้ายเพื่อไม่ให้แดดมันแรงเกินไป
มันก็แรงนะ
หึ
แรงนะ
รอบสี่โมงเย็น
พูดแรง
ลองดูลองดู ล่องเรือคลองเขาแดงนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เหมาเรือลำละห้าร้อยบาทนั่งได้ หนึ่งถึงหก คน เท่าไหร่ครับ อันนี้คือเหมาลำไม่ใช่ไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญนะคะจะเข้าห้องน้ำก่อนไหมคะ ถ้าไม่เข้าก็ไปได้เลยค่ะเรือ ใครพร้อมไปได้เลยนะคะ
เดี๋ยวกำลังเดินไป ลงเรือนะครับ ใจเย็น หลังจากที่ใส่ชูชีพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเรือมาเทียบท่า
เก็บตังค์หมดเลยเพราะว่ามันรั่วกันหมดแล้วเมื่อกี้เนี้ย อ๋อแล้วของตาเทพใช่ไหม
เดี๋ยวระหว่างที่ลงเรือไปเสียงอาจจะดังนิดหน่อยนะครับจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพูดอะไรมาก
มาลดเสียงไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ให้เจ๊หนอมเลยก็ได้อ้วน
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับภารกิจของวันนี้ก็คือบึงบัว แล้วก็พิชิต
บัวคอมพีท
ยอดเขาแดง
ยาขาวแดงคอมพีท
ล่องเรือคลองเขาแดง
คอมพีท
อ่ะแล้วตามกันต่อว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนจะมีอะไรพาไปไหนตกลงแย้มๆได้ไหม
จะมีอะไร อืมไม่
ไม่บอกอ่าเดี๋ยวตามกันต่อนะฮะว่าพรุ่งนี้จะมีอะไร วันนี้เหนื่อยมากแล้วเดี๋ยวพาเด็กน้อยไปเติมพลังก่อนนะครับบ๊ายบายสำหรับวันนี้ครับบาย
บ๊ายบายครับ ครับ
สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีแล้วนะครับ
เราจะไปที่ทะเลกันนะครับไปกินข้าว
วันนี้เป็นตลาดนัดวันเสาร์มีเฉพาะวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นชื่อว่าตลาด
ตลาดลงเลครับ ลงเล
ตลาดลงเล
แล้วก็พอกินเสร็จก็จะลงเลจริงครับ
จริงเหรอ
กระโดดลงเลไปเลย
จริงเหรอ แล้วตอนที่อยู่ที่ถ้ำพญานครจะเล่นน้ำไหม
ไม่ได้ ก็เล่นอ่ะ
แต่ว่ามันเป็นตอนช่วงประมาณ สิบโมงเที่ยงนะแดดมันจะแรงมากเลย อาจจะเล่นหรือไม่เล่น ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ไปดูสภาพ ไปดูสภาพอากาศก่อน
ดูสภาพอากาศหรือสภาพน้อง
สภาพอากาศ
โอเค
สภาพหนูไหวอยู่แล้ว
เหรอ
ถ้าได้เล่นน้ำอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
สวัสดีเช้าวันที่สองครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดบางปูนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งหาดแหลมสาลาแล้วก็จะขึ้นไปที่ถ้ำพญานครนะครับ วิธีการข้ามไปจะมีด้วยกันสองวิธี ก็คือนั่งเรือไป ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่าย กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเดินข้ามเขาไป อย่างนี้
มีบันไดครับ
ก็จะมีตามทางขึ้นไปเรื่อยๆ เอายังไงดี
เดินขึ้นได้
เดินขึ้นได้เหรอ
แบบนี้ไหว
เดินไปเดินกลับนะ แล้วก็เดินขึ้นถ้ำพญานครด้วยนะ
นี้ไหว
ไหวเหรอ โอเค น้องจะเดินนะ วันๆ โอเค ไปลองดูครับ สำหรับระยะทางที่จะเดินข้ามไปฝั่งหาดแหลมสาลาเพื่อจะต่อ เพื่อจะเดินต่อขึ้นไปที่ถ้ำพญานครก็คือ
สองกิโลเมตร
สองกิโลเมตรนะครับ ไหวเปล่า
ไหวมีจุดเป็นบันไดแบบนี้มีจุดพัก
เหรอ เราต้องเดินขึ้นถ้ำนั้นอีกห้าร้อยเมตรนะ
ได้เป็นแบบนี้มีจุดพัก
อ่ะ โอเค
ครับ
เด็กบอกว่าไหว ผู้ใหญ่ก็ต้องไหว <laughs>
นี่มันเป็นขั้นบันไดแล้วมีที่ให้พัก
สวัสดีจ้าว่าไงจ๊ะ
นี่มัน
ผู้ใหญ่หนึ่งเด็กหนึ่งครับ
ครับผมหกสิบบาทนะคะ
เด็กเด็กจะเดินขึ้นครับ เมื่อวานไปร้องไห้บนเขาแดง
อ๋อ
อีกสิบเมตรอ่ะ จะขึ้นไป
ใกล้จะถึงละ
ตรงซุ้มไม้อ่ะ อ่าแล้วก็ไปยืนร้องไห้ตรงนั้น
อืม จ้ะวันนี้เอาใหม่นะครับ
อันนี้มีที่พัก
ได้หนูก็นั่งพักได้เรื่อยๆลูก
เป็นเป็นขั้นบันไดพักได้
นี่ครับ
อืมพักได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวลืม
อ่า
เออเราต้องไม่ลืมทุกครั้งถ้าเกิดเรามาที่อุทยานแห่งชาติ
อ่ะ
คือเล่มเดิมอ่ะหายไว้
อ๋อสีซื้อใหม่
เนี่ยเวลาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติน่ะป้าก็จะเก็บแบบเนี้ย
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
หนูไม่อวด
ระวังหล่นนะด้านใน
เย
ไม่ค่อยช้อบอวด
อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดถ้ำพญานคร
และ
เริ่มเดินขึ้นจากฝั่งหาดบางปูไปที่หาดแหลมสาลาครับ
ก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองก้าวที่สามไป
เครื่องกำลังร้อนไง เดี๋ยวจะรอดูว่าเดินไปสักห้าร้อยเมตร สองร้อยเมตรแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
ดีนะ
<laughs> ไป เหนื่อยแล้วเอาไงจะเดินขึ้นหรือจะนั่งเรือ
นั่งเรือ
ฮะ
นั่งเรือ
นั่งเรือ
เพราะ
<laughs> มีเด็กบอกว่าเดินไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไปนั่งเรือแทน
เพราะ เพราะครับป้า
อะไรของเด็ก
ป้า
ฮะ อะไร
อืมก็ ลง
<laughs> สีครับ เรากำลังจะไปลงเรือแล้วนะครับ
นะครับ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ที่พยายามจะเดิน
มัน
ข้ามจากแหลมไอ้จากหาดบางปูไปนู่นละ
มัน มันชันมากครับ
มันชันมาก
ขี้ลิงก็เยอะ
ขี้ลิงก็เยอะ แล้วน้องก็เลยคิดว่า
ถ้าเกิดว่านั่งเรืออาจจะ ไวกว่านี้
ก็คือเก็บแรงเอาไว้เหรอเพราะเดี๋ยวต้องไปปีนเขาตรงนู้นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
โอเค เบอร์หนึ่งวะครับ โอเคเราเจอเรือที่จะพาเราข้ามฟากไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องลุยน้ำเล็กน้อย ตุบตับตุบตับ ซีจะไหวไหมเนี่ยซีถกกางเกงขึ้นมาสูงๆหน่อยลูก เดี๋ยวเปลี่ยนเกง ลงเรือมาเรียบร้อยแล้วฮะ ข้ามฝั่งจากหาดบางปูไปที่แหลมศาลา ครับ ลงจากเรือ เรียบร้อยแล้วย้อนแสงเล็กน้อย
มาถึงหาดอะไรนะ
หาดแหลมศาลา
มาถึงหาดศาลาแล้วนะครับ
ครับ ฟ้ามาครั้งแรกเมื่อสามสิบปีที่แล้วโอ้โหเก่ามากน้องอยู่ไหนอะตอนนั้นอะ
ฮะ
ตอนนั้นน้องอยู่ไหนอะ
ยังเป็นเทพบุตรอยู่
เทพบุตรอยู่เลย วิรีบเข้ารีบเข้าร้อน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  เจอคนเดินสวนมาก็ทักทายหน่อยสวัสดีครับ
Say hello.
สวัสดีครับ สวัสดีครับไงสวัสดีครับก็ได้ จะ say hello หรือจะสวัสดีครับก็ได้
Say hello. Say hello.
สีบ้าสีบ้าไปแล้ว
เนี่ย
ท่านที่มีโรคประจำตัวให้พิจารณาก่อนขึ้น
โรคอ้วนครับ
ไปลุย วันนี้ทะเลน้อยของเรา ใจสู้มากนะครับ ทะเลบอกว่า ทางวันนี้ดีกว่าทางขึ้นจุดชมวิวเขาแดงเมื่อวาน เยอะเลย เนื่องจากว่าที่เนี่ยเป็นที่เที่ยวหลักนะครับ ของ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดก็คือที่ถ้ำพญานครนี้ เจ้าหน้าที่ก็เลย ทำทางขึ้นไว้ค่อนข้างจะดี ทะเลก็เลย ไปต่อได้
จริงๆเราควรเตรียมน้ำมาสองขวดนะ
ตอนนี้เราอยู่ซัมแฮกนะครับ
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ทำไมหอบแฮกๆอ่ะ ค่อยๆจิบนะอย่ากินหมด เปลือง พอ ระหว่างทางนอกจากขั้นบันไดที่เจ้าหน้าที่ทำไว้ให้แล้วนี่ยังมี รั้วให้เราเกาะอยู่เป็นระยะระยะด้วยนะฮะ มีพักเบรกกันบ้างระหว่างทาง เรื่อยๆด้วยความที่ระยะทางเนี่ยมัน ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้นอย่างเดียวเลยเนาะ ก็เลยทำให้เหนื่อยค่อนข้างง่าย หรือเป็นเฉพาะตัวผมที่เหนื่อยง่าย ทะเลไม่เหนื่อยลูก
ครับ พอต่อได้
เหนื่อยต่อไปต่อได้นะครับ ทะเลว่าไว้
ตอบพี่แล้ว
เหมือนกับตรงนี้เป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นจุดพัก
หมาเป็นอวตาร
มีกล่อง
ใหญ่ๆจุดแรกนะครับ
หมาเป็นอวตารเลย
เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหลายๆท่านมา
เออหมาเป็นอวตารนี่แหละ
แวะพักดื่มน้ำดื่มท่าเติมน้ำตาลกันที่นี่
น่าเจอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาไงพี่ ร้อนร้อนเรามันอบ
พี่ครับ รบกวนลูกอมสักสองเม็ดได้ไหมครับ
ได้ดิอืมออนเลย
ขอบคุณครับ ทางก็ยังชันขึ้นเรื่อยๆนะครับโชคดีที่ว่า เขาทำเป็นลักษณะของ ขั้นบันไดเอาไว้ให้ก็เลยเดินง่ายหน่อย ง่ายกว่าเมื่อวานเยอะ
ร้อยแปดสิบเมตร
เท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบ
โอเคลุย วิ่งเลย
ไม่ต้องวิ่ง น้ำมันจะหมดไวมากกว่าเดิม
<laughs> รู้สึกไง ปวดฉี่ อั้นไว้ก่อน พยายามหายใจช้าๆนะลูก มันจะทำให้หัวใจเราเต้นช้าลง แล้วเราก็จะหายเหนื่อยง่ายขึ้น
ไปนั่งพักกันก่อน
โอเคเดี๋ยวตามไป อีกสามสิบเมตร
ฟัง
คือทะเลเขาบอกว่า ถึงตรงนี้มันไม่มีแสงแล้วอ่ะไม่ต้องใส่หมวกก็ได้แล้ว เม่งอ่ะเปิดไปเหอะไม่ต้องอายหรอก สีไม่เข้าใจอ่ะ
เราจะหลอกไปทำไมอ่ะ
ระวังด้วย
ครับ
เนี่ยไม่ทันขาดคำ
โดนหิน ขอใช้คำว่าโคตรได้ไหม
ได้ครับ
โคตรของโคตรโคตรโคตรสวย
นี่เหรอ
ดู ดู ก็หมายถึงว่าแบบว่าน้ำมันท่วมแบบเต็มถ้ำอ่ะ ถ้าไม่เห็น ฟังเขาเล่าไม่เท่ามาด้วยตาไม่ให้เท่ามาเห็นด้วยตาตัวเอง นี่สวยจริง
ยังยังลงไปไม่ถึงพระที่นั่งข้างล่าง
แต่แค่นี้ก็สวยแล้ว
เหรอ
แค่นี้หนูก็บอกคุ้มแล้วอะ
อ๋อ
ตอนที่หนู
เป็นอะไร ตอนนี้ น้องทะเลได้พาผมมาถึงด้านในของถ้ำพญานครแล้วนะครับหรือที่เรียกกันว่าเป็น พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์นะครับเป็นไงครับลูกสวยไหม
สวยครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
คุ้มค่าไหม
คุ้มครับ
เหมือนอย่างที่เขาบอกว่าไหมว่า
เหมือนครับ
ฟังเขาเล่า
ไม่เท่ามาเอง
เพราะฉะนั้น
มาเองดีกว่าครับ ไป ไปละ เย้
เรา ตอนนี้เรา ลงมาที่พื้นราบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ป๊า
สี่ร้อยแปดสิบ เมตรไปกลับก็ประมาณกิโลนึง
อ่ะอ่ะไปก่อน
ทำไมอ่ะ
ผู้ชี
ไปเอาไปฉี่ก่อน น่าเสียดายเหลือเกินครับที่เราจะต้องกลับกันแล้วจริงๆแล้วที่บริเวณหาดแหลมศาลาแล้วก็ถ้ำพญานครเนี่ยยังมี
เยอะ
จุดที่ให้เราสามารถลงเล่นน้ำทะเลได้จุดเดินถ่ายรูปอะไรอีกโหเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเนื่องด้วยระยะเวลาจำกัดนะครับยังไงวันนี้ แขกรับเชิญพิเศษของเรา น้องทะเล
ตีเลย
นะครับขอบคุณมากๆที่มาร่วมแจมกันในวันนี้ นะ
ครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
อ่าแล้วมีอะไรอยากฝากบอกถึง พี่ๆป้าๆลุงๆน้าๆอาๆบ้าง
ใครอยากมาจอยมาร่วมเที่ยวกับป๋าหรือว่าอยากจะให้ป๋า ไปเที่ยวที่ไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
อืมเยี่ยมมากสำหรับทริปนี้สวยไหม
สวยครับ
ฟังเขาเล่านี่เป็นไง
ไม่เท่ามาเอง
เพราะฉะนั้นแล้วออกไปดูโลกกว้างกันเถอะฮะ
ฮะ
วันนี้ก็เดี๋ยวเราสองคนลาไปก่อนละแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ฮะ ฮะ สวัสดีครับ
และตอนนี้เราอยู่ที่
หาดแหลมศาลา
แหลมไปแล้วถ้ำพญานคร และตอนนี้เราอยู่ที่
ถ้ำพญานคร
เย้
เย้